ประสบการณ์แปลกแหกความหลอนในกองพี่นาคสี่ ขึ้นชื่อว่าพี่นาคก็รับประกันว่าทีมงานและนักแสดงทุกคนพร้อมทุ่มสุดตัวไม่กลัวแม้จะบุกน้ำลุยไฟแหกป่าช้าก็ใส่สุดไม่มียั้งจึงเลี่ยงไม่ได้ที่จะเจอกับเรื่องไม่คาดฝัน
คือเหตุการณ์วันนั้นคือถ่ายที่ป่าช้าป่าช้าจริงๆเลยเจมต้องใส่ตุ้มหู แล้วเหมือนแบบมือไปโดนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็หลุดแล้วคนทั้งกองอ่ะ 20-30 คนอ่ะหาก็หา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 ไงก็ไม่เจอแต่อีนี่มันชอบเล่นมากๆไงในใจเราพูดว่าถ้าที่นี่มีจริงอ่ะก็ต้องเจอแล้วป่ะเราก้มไปดู เห็นตุ้มหูอยู่ตรงนี้ ตรงที่ทุกคน 20-30 คนลุมหาอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเอาไม่ได้คิดอะไรก็เลิศกูเก่ง5 4 3ต้องวิ่งไปข้างหน้า เป็นลมเลยแล้วก็แต่ไม่ได้หงายท้องหงายตึงแค่เป็นแบบโอ้พี่แป๊บนึงหนูหายใจไม่ทัน
ก็คัดเลย
ขัดเลย ทีมงานเดินมา ขอขมาเลยค่ะ ก็เลยต้องจุดธูปยกใหญ่เพราะเราชอบเล่นด้วยไง
พี่นาคสี่อะรับน้องเราสองคนได้อย่างแบบหะหรือโหดใช้คำนี้เลยเราไม่คิดว่าเขาจะให้เราทำแบบ 100% จริงๆอะทั้งจมน้ำแล้วในน้ำคือมีปลาไหลอะแล้วมินตันก็เหมือนแบบว่าไม่เป็นไรพี่สู้ๆนะอะไรเงี้ยแล้วน้องก็กระโดดมาช่วยมันจะมีฉากที่กระโดดมาช่วยอะอีนี่ก็กระโดดฉ่ำเลยเป็นยีจ้ายานินเลยกระโดดฟุ้งฟุ้งฟุ้ง อ๋อมาถึงขึ้นออกทางนี้ คือเราเต็มที่มากคือฉากยากอะมันเยอะมาก
ที่ว่ามาทั้งหมดเกิดขึ้นใน location ถ่ายทำที่เป็นสถานที่จริง ทั้งป่าช้าและโบสถ์โบราณ ทำให้หลายครั้งต้องเจอกับความแปลกชวนหลอนที่แม้จะพิสูจน์ไม่ได้แต่หลายคนในกอง สัมผัสได้
คนแรกเลยมีนะบอกว่าแม่มาดูนี่เร็วเนี่ยคือคนสร้างโบสถ์นี้ขึ้นมาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละเราก็พูดในใจว่าแบบ กูจะขอเรื่องไหนดีว่าเอากี่ร้อยล้านหรืออะไรยังไม่ทันได้พูดเลยอะไรไม่รู้หล่นใส่นิดนึงแต่นิดเดียวนะมันมีความรู้สึกเหมือนคนมือมันสะกิดคิด แล้วก็คัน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 จนลามแผล
ตีไม่ถึงไหม
ว้ายนั่นไงเห็นไหมหนอนอีกแล้วเนี่ย
ดีขึ้นแล้วนะอย่างงี้
เอมต้องไปตรวจเยอะว่ะหมายถึงว่าหนูต้องไปทำอะไรนะเทส
มันก็ไม่ควรเกิดกับหนู
เราถ่ายโบสถ์จริงโบสถ์เก่าอะเนาะเป็น100 ปีแล้วล่ะครับที่เขาไม่ได้ใช้แล้วล้างรกล้างพังหมดแล้วจากนั้นก็วิ่งออกจากโบสถ์เพื่อจะไปหน้าโบสถ์ก็วิ่งกัน 4-5 คนก็ลงไปนอนเลยไม่ได้วิ่งต่อ
ขยับนิ้วได้ปะ
เพื่อนนักแสดงอีกคนนึงอันนั้นก็เจอบางอย่างแล้วก็เจ็บตัวเหมือนกันในสถานที่เดียวกันพอมันรวมๆกันแล้วมัน
ทุกคนโดนที่นั่งหมดเลย
คือโบสถ์ที่เราไปถ่ายมันก็เป็นโบสถ์ร้างมีการพูดสบถเกิดขึ้นเป็นจังหวะที่กำลังเดินออกมาจากโบสถ์แล้วก็ได้ยินเสียงคำว่า มึงอยากตายหรอ เขาอาจจะแค่มาเตือนเราหรือเปล่าร
วมไปถึงเสียงประหลาดใน footage ของหนังที่เราคงต้องขอให้ทุกคนช่วยกันฟัง
โบสถ์เนี่ยที่เราเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยเป็นโบสถ์ที่เราใช้เป็น location หลักในการถ่ายทำอะครับตอนถ่ายทำก็ค่อนข้างที่จะแบบมีอุปสรรคบางประการบ้างอะไรเงี้ยเนื่องจากมีนักแสดงที่แบบบาดเจ็บในการถ่ายทำเลยรู้สึกว่าเราอาจจะทำอะไรไม่ดีลงไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยเป็นตัวแทนของนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนมากราบขอขมาโบสถ์
เบื้องหลังยังทั้งหลอน ทั้งโหด มันเฮี้ยน ของจริงรับรองว่าจัดหนัก อัดความสะพรึงทุกมิติกว่านี้แน่นอน พี่นาคสี่ เตรียมเปิดหน้าความสยอง 22 กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์